สวัสดีครับเถ่าเต้แขวเต้ของหนุ่มสามทิดชาแนลมาแล้วครับผม ครับมื่อนี้สามทิดพาพี่พาน้องมาแข่งกีฬาครับ ครับตอนนี้ก็ มาฮอดสนามเรียบร้อยแล้วครับ เอ้าเกมแล้วครับนั่นเกมแล้วสีส้มครับสีส้มเตะตะกร้อครับเป็นประเภท ประชาชนทั่วไป ประเภทผู้หญิงเนาะครับสีส้มได้เซตแรกไปแล้วครับ15-5เนาะครับ
2 นาทีครับ
เดี๋ยวรอเซต2ครับตอนนี้ทีมวอลเลย์ของสามทิดมาแล้วครับนี่ ครับ เป็นประเภทผู้ชายประชาชนทั่วไปเนาะครับ ของสามทิดดูแลครับ ล่อสี แดงกับสีขาว ตีแล้วก็สิเป็นสีของสามทิดครับอันนี้คู่แรกครับ สนามพุ่นกับสีแดงกับสีขาวคือกันครับเป็นประเภท ประชาชนผู้ยิ่งทั่วไปครับสนามพุ่น ข้างกันเลยครับนี่ครับสีเขียวกับสีแดงครับ สีเอ้ยประมาณสีขาวกับสีแดงครับ สีขาวนี่เป็นอบต.ทุ่งโป่งครับสีแดงเป็นการไฟฟ้าเนาะครับ สามทิศที่ได้พ่อกับสีเหลืองครับเต่งแชมป์ สายสามทิศนี่มี สามทีมครับเอาที่หนึ่งทีมเดียวเขา รอบสี่ทีมสุดท้ายเนาะครับ นี่เป็นสนามตะกร้อครับ สีส้มสีส้มสีสามทิศนี่พ่อกับสีชมพูครับสีชมพูเป็นเทศบาลตำบลเคลื่อนเนาะครับ เทศบาลเคลื่อนอุบลรัตน์ ส่วนสนามข้างในพุ่นเป็นฟุตบอลครับสีเขียวกับสีน้ำตาล สีเขียวเป็นเจ้าภาพครับสีเขียวก็คือเทศบาลตำบลโคกสูงสีน้ำตาลก็คือชมรมคู่อำเภออุบลรัตน์ครับ นะครับฟุตบอล ส่วนมากสิคัดเลือกอยู่นี่ครับ เมื่อสุดท้ายก็สิไปแข่งกันในการไฟฟ้าครับ แต่ว่ากีฬาก็เริ่มมาตั้งเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ สีส้มของสีสามทิศมีแข่งอยู่สองประเภทครับก็คือฟุตบอลผู้ชายนะครับ ฟุตบอลผู้ชายนี่ชนะสีฟ้าไปครับเมื่อวานนี่ชนะ 3-2 สามทิศก็มาบ่ทันเนาะครับ แล้วก็มีเปตองแข่งอยู่ในการไฟฟ้าครับ เปตองกับกอบนี่สีแข่งอยู่ในการไฟฟ้าเด้อครับ เปตองสี่รุ่นนี่สีส้มชนะทั้งสี่รุ่นครับเพราะว่าสิเป็นประชาชนทั่วไปผู้หญิงผู้ชายแล้วก็อาวุโสผู้ชายผู้หญิงนะครับสี่รุ่นชนะสีเขียวทั้งหมดครับ ปีนี้สีเขียวนะครับเทศบาลตำบลโคกสูง เป็นเจ้าภาพครับ ก็เริ่ม คัดเลือกเริ่มแข่งขันไปตั้งแต่วันที่21แล้วครับคือเมื่อวานนี้ครับ ไปสิ้นสุดวันที่25ครับมือสุดท้าย งานก็สิเขาไปจัดอยู่ในการไฟฟ้าครับ บ่ว่าสิเป็นรอบชิงที่3หรือว่ารอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็กีฬาประเภทลู่เนาะครับ นี่ครับสีเหลืองครับมาแล้ว สามทิศมีหน้าที่ดูแลบอลเล่ บอลประชาชนชายทั่วไปครับนี่ครับลูกหลานนี่แหละครับ ผู้ชายผู้หญิงพี่น้องว่า <laughs>
นักกีฬาเข้าสนามครับ
เชื่อมความสัมพันธ์ครับนี่เป็นครั้งที่35เนาะครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ ครั้งที่35จัดมาทุกปีครับมีปีช่วงเป็นโควิดนั่นแหละ หยุดไป นี่ครับของเตรียมมาแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับนี่เนื้ออย่างน้ำกิน ครับบรรยากาศจัดอยู่ ในเทศบาลตำบลเขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับนี่
ประชาชนหญิงระหว่างสีชมพูและสีส้มผลการแข่งครับสีส้มสูง
เซตที่2เริ่มแล้วครับ
1 เท่า
1 เท่าครับ สีส้ม เสิร์ฟ นี่เพิ่งบรรจุเข้าเป็นปีแรกนะครับ ตะกร้อประเภท ประชาชนทั่วไปผู้หญิง เพิ่งบรรจุเข้าปีแรกครับ เบิ่งมวนๆครับเพื่อความสนุกบ่ได้ซีเรียสครับ
สีส้มได้แต้ม
<laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆครับ สีส้มน้ำครับเซตที่ 2
เสีย ชมพูได้แต้ม
13-6ครับ น่าสิเก็บเซตที่2ไปอยู่ดอกครับน่าสิชนะอยู่ครับ เบิ่งแล้ว
เดี๋ยวได้ถ่ายมันได้ไหม
สีส้มต้องการอีก2แต้มครับ
6-13 อยู่ได้แต้ม
สีชมพูนำขึ้นมาครับตามขึ้นมาห่างๆ
13-7
ผู้หญิงกับสีบ่คายเข้มข้นคือผู้ชายครับผู้ชายเข้มข้นแน่ครับ
สีส้ม14-8
เกมแล้วครับสีส้มชนะ2-0 เซตครับเซตนี้ชนะไป15-8ครับ
นักกีฬาที่เหลือนะครับ
เอารอเบิง
ผลการแข่งขันตะกร้อประชาชนหญิงระหว่างสีส้มและสี
วอลเลย์บอลต่อครับ เอาครับแล้วครับเมื่อกี้นี่สีแดงกับสีขาวเป็นสีแดงชนะเนาะครับ บัดนี้ก็สิเป็นสีส้มกับสีเหลืองครับสีสามทิศนี่ครับ เด็กหน่อยกำลังวอร์มอยู่ครับ
เกม
นี่ครับ
10-14
ผู้ชายเลยครับเป็นผู้หญิงเลยพี่น้องนี่ นักกีฬาสามทิศผู้ชายเด้อครับเธอเป็นผู้หญิงเด้แต่ว่าผมยาวเกือบหมดครับ
ที่
เดี๋ยวสามทิศกรอกเอกสารยื่นเอกสารกับกรรมการมันครับพี่น้อง
น้ำเงินได้แต้ม
เอาเอกสารยื่นกรรมการก่อนครับ เอาเริ่มแล้วครับแต้มแรกเป็นของสีส้ม
3-7
ไม่เอาไว้
ลูกออก
1 เท่าครับ
อันกองเชียร์ครับพอจากเขตนะครับก็เห็นครับ อาเขตเจริญ8-13
สีเหลืองได้แต้มครับ เซต2พี่น้องเซต2ใกล้สิเกมแล้วละสามทิดกับค่าติวนักกีฬาอยู่ครับบ่ได้เอาบรรยากาศในพี่น้องเบิ่งดอกเซตแรกเป็นสีส้มครับชนะไป25 ต่อ
ลูก สีขาวได้แต้ม
ก็ได้ละสามทิดก็จำบ่ได้อันนี้เซตที่2แล้วครับนี่ตอนนี้สีสามทิดได้22แต้มนำอยู่7แต้มครับ
12
เบิ่งเซตนี้ครับเซตสุดท้ายละเซตที่2ในว่าที่ปิดเกมนี้ให้ได้ครับ
สีเหลืองได้แต้ม
ว่าเป็นยังครับ
ลูกดี
ขออีก2แต้มครับ
สีขาวได้แต้ม
บัก
ผู้เสิร์ฟ
ไล่ขึ้นมาห่างๆครับ18-23แล้วครับ
ตะกร้อ
เกมแล้วครับเซตนี้โอ้
สีน้ำตาลเล็กสีม่วง
สีเหลืองไล่ขึ้นมาครับเกือบท่าน
เซตที่6นะครับ
25-23ครับ สีส้มชนะ2เซตรวดครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนักกีฬาก่อนพี่น้อง ทีมงานมาแล้วครับผู้ยิ่งกะแล้วผู้ยิ่งแพ้ครับแพ้2-0เซตแพ้สีเหลืองคือกัน นี่ครับ เดี๋ยวพักผ่อน บ่มีแข่งอีกครับวอลเลย์กะแล้วเป็นมืออื่นแต่ว่าตะกร้อกับบอลสิมีช่วงบ่ายครับ บอลสิเตะประมาณบ่าย 3:30ครับ ตะกร้อ ประชาชนทั่วไปนะที่บ่าย 2นะครับเดี๋ยวนั่งพักผ่อนก่อน นี่ สาว
โอ้เล่นแห่ตะกูให้ที่ตะกี้เขาเที่ยงน้ำมูบะนี่ เอาละเนาะ
ครับต่อไปก็จะเป็นกีฬาตะกร้อประชาชนทั่วไปผู้ชายนะครับ เลทอายุ ไม่จำกัดนะครับทั่วไป ก็สีส้มนะครับสีส้มสีของสามทิศนะครับสีฟอครับเต็งแชมป์ครับสีชมพู รองแชมป์ปีที่แล้วนะครับ ของเทศบาลตำบลเคลื่อนนี่แหละครับตอนนี้กำลังวอร์มกำลังหยังอยู่ ภาพกาสีย้อนแสงในเด้อพี่น้องทั้งพี่ก็เป็นบอลเล่ครับ เป็นสีฟ้าครับกำลังวอร์มอยู่ แต่ว่าสามทิศกระทายเคียนี่นะครับทายเคีย ตะกร้อนี่นะครับสีส้ม ซึ่งเป็นสีของสามทิศนะครับกับสีชมพูนี่แหละเต็งแชมป์ครับ ตอนนี้กำลังวอร์มอยู่ เดี๋ยวจังมาพอกันในเกมครับ เริ่มเกมสีผู้เสิร์ฟครับเอามาเชียร์สีส้มซอยกันพี่น้อง
สีชมพูได้แต้ม 0-1
แต้มแรกเป็นของสีชมพูครับ
สีส้มได้แต้ม
เท่าครับ โอ้สูสีอยู่ครับ10-11สีส้มตามหลังครับ สีชมพูเปลี่ยนตัวเสิร์ฟมาแล้ว
ดาวพร้อมครับ
เกมเสิร์ฟของสีส้มครับ
10 11
เดี๋ยวย้อนดิ
สีส้มได้แต้ม
แต้มเสมอแล้วครับแต้มขึ้นมาเสมอแล้ว
ครับ2 นาทีครับ
แล้วครับเซตแรก15-11ครับสีส้มชนะ เต็งแชมป์เลยพี่น้อง ไปรอเซต2ครับ มาเซต2เริ่มแล้วครับ
1-0
ชมพูนำ 1-0 แล้วครับ
ชมพูได้แต้ม
2-0 ครับ แล้วครับสีส้มชนะครับ15-11ชนะ2เซตครับชนะเต็งแชมป์พ่อพี่น้องโอ้ดีใจหลาย ไปทานไปสีเฮาครับ โอ้กีฬาก็เริ่ม แข่งขันกันหลายแล้วครับช่วงบ่าย ตอนนี้ก็เป็นบอลเล่เมื่อกี้กับตะกร้อ ของสีส้มชนะสีชมพูเต็งแชมป์ไปแล้ว
ลูกดีสีเหลืองได้แต้ม
ตอนนี้สามที่เชียร์นี่ครับเชียร์ชมรมคู่อยู่กับสีฟ้าครับวอลเลย์บอล อ๋อสำหรับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศแข่งกีฬาตามที่กระเซียวฝากพี่ฝากน้องไว้ที่มีก้อนข้อหอมปากหอมคอมือนเขาจังว่ากันเพราะว่าสามจิตก็ยากเรื่องไล่ซื้อเรื่องเชียร์กีฬาหลายสิ่งหลายอย่างครับสามทิศเอาบรรยากาศแข่งกีฬาฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ
ลูกดี สีเหลืองได้แต้ม
ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องห้องมุสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามจิตภาพที่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สีขาวใช้แล้วครับ